สัญญาณผมทูไม่ค่อยดี น่าจะมีคนเข้ามาเบิ่งบ้างแล้วนะยังรอแป๊บนึง ผมเปิดแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมไม่ชอบเปิดเป็นนี่สาธารณะ เข้ามาไหม มาแล้วเปิดแล้วโอเค มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ล่าสุด กรรมาธิการ ความมั่นคงนะครับได้มาดูพื้นที่อีกก็จะมี ท่าน พันเอกชัยณรงค์ กาสี หน่วย เฉพาะกิจ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กำลังพลกองกำลังบุรพาครับได้พาทีมคณะกรรมการเข้าไปดูแล้วมีสื่อตามเข้าไปด้วยเยอะผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปก็เลยเก็บภาพมาให้ท่านได้รับชมกันเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆคนเข้าไปก่อนได้เปิดทีเดียวเลยนะครับ คอมเมนต์มาก่อนครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ คนเยอะนะครับวันนี้ ผมหิวข้าวมากเมื่อเช้านี้ก่อนที่จะเข้าไปดีนะโชคดีที่ได้กินส้มตำ ได้กินส้มตำแล้วออกมาปุ๊บเนี่ยได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกชามหนึ่งเขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาเป็นโรงครัวนะครับก็ให้ตรงทหารกินเรียบร้อย ผมก็ได้กินข้าวด้วยแล้วก็กลับไปเมื่อกี้นี้ก็เลยมานั่งตัดคลิปไม่ได้ตัดคลิปครับเอาภาพมาลงดิบๆเลยแล้วก็มาแปลงให้เป็นสัญญาณ48 480ถ้าไม่ได้480เนี่ย มันไม่สามารถเพย์ให้ท่านดูได้นะ อันนี้ก็ได้อยู่นะภาพเดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกนิดนึงก่อน มาแล้วจ้าครับผมออกมาแล้วเหนื่อยมากเลย <laughs> เหนื่อยมากเลย ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ ที่ เพราะความหิวข้าวเดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนที่ท่านจะไปดูภาพนะขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือเมื่อกี้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาผมเห็นแล้วมันน่ากินมากนะก๋วยเตี๋ยวเขามีหมูบะช่อนะ หมูบะช่อแล้วก็มีกากหมู แบบเยอะเลยอ่ะผมก็เลยขอพี่ผมขอกากหมูเพิ่มนะพอมานั่งกินเอากามกัดโป๊ะเดียวกามหักโอ้โห หมดรูปเลยหมดรูปเลยหมดรูปเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ มีคุณบางออนมาด้วยคุณทวินนะครับคุณประทีปคุณเปรมจิตคุณสุ จิรานะครับ คุณ บุญอะไรครับเนี่ย ผมอ่านไม่ออกจริง เดี๋ยวให้ อิงออนเนี่ยให้คุณซอง คุณสมจิตนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับภาพน่าไม่รู้ว่าจะทันเพราะว่าเห็นมีทีมเขาถ่ายทอดสดอยู่ผมไม่รู้ว่ามันชัดหรือไม่ชัดอะไรยังไงนะครับ ผมก็เลยมานั่ง โหลดคลิปก่อนอันเนี้ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่คอมเมนต์มันค้างอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อน ก็ยังพอได้อยู่นะผมยังขยับหน้าดำเลยไม่ไปตากแดดวันนี้ <laughs> ไม่ได้ใส่แอปอุ๊ยเดี๋ยวขอใส่แอปนี่ก่อนนะใส่แอปรอก่อน ใส่แอปรอก่อน ใส่แอปรอก่อน <laughs> ใส่แอปหน้านวลก่อน แอปหลุดลืมใส่แอป คุณตรีครับ ข่าวลงผู้ว่าเขมรสร้างค่ายทหาร หนองจานมันไม่ใช่เครื่องค่ายทหารหรอกครับ มันก็ อย่างเงี้ยมันก็ทำอย่างเงี้ยแหละครับมันก็สร้าง นู่นนี่นั่นของมันเต็มไปหมดเลยครับอะไรไม่รู้กระตุงกระต๊อบอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูภาพว่าสภาพเป็นไงบ้าง ก็จะเห็นภาพอยู่นะครับเดี๋ยวผมรอคนแป๊บนึงก่อน ก็เปิด เอาไปอยู่ไหนมาผมเข้าไปข้างในครับผมเข้าไปข้างในนู้นเลยนู่นข้างในนู้น วันนี้เขา ให้สื่อมวลชนเข้าไปเนี่ยเฮ้ยมีคณะมาอีกรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูคณะกันนะว่าไม่รู้ว่าคณะไหน อ๋อคณะเข้ามาผมไม่แน่ใจครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพก่อน ว่าคณะอะไรนะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูก่อนไหม คณะอะไรคณะอะไรน้อง เดี๋ยวไปดูเลยว่าเป็นคณะอะไร ไปดูก่อนว่าเป็นคณะอะไร ร้อนเกินไป อ๋อ เดี๋ยวผมจำคนนี้ได้แต่ผมไม่รู้ว่าเขา กรรมาธิการหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่กรรมาธิการรัฐสภาโอ้กรรมาธิการมาดูกันเยอะนะครับ นี่ครับคณะกรรมาธิการ ถ่ายมาดู น่าจะเข้าไปข้างใน เครื่องมันบ่งบอกว่าร้อน
ตลอดแนวเส้นแนวชายแดน ส่วนพื้นที่ด้านหน้าเนี่ย บริเวณ 200 เมตรข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เรายึดคืนมาได้ ก็เนี่ยก็ แล้วก็ บริเวณข้างหน้าเนี่ยที่อยู่ ที่รับเข้ามา ก็จะ มีเดิน
อันนี้เป็นใครเนี่ยผมรู้ป่ะตามมาใช่ไหม
กรรมาธิการ แรงงานครับ
โอ้กรรมาธิการแรงงาน ช่วงนี้กรรมาธิการมาเยอะนะครับเป็นครับกรรมาธิการแรงงาน ผมหลบแดด แดดมันร้อน ผมมาหลบร้อนเลยนะครับ
โยโย่
เป็นกรรมาธิการแรงงานนะครับเดี๋ยวผม ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าสัญญาณมันไม่ดีบอกแล้วว่าถ้าเป็นสัญญาณต้นนะมันจะเป็นเงี้ย ก็เป็นกรรมาธิการ มากันเรื่อยๆหลายๆกรรมาธิการนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการคือกรรมาธิการแรงงาน กรรมาธิการแรงงานครับกฎจะมาก็ มารถหลายคันเลยครับ เรามานั่งดูภาพกันดีกว่านะ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เข้ากันผมว่านะเข้าหรือไม่เข้า ไม่รู้ แต่มันก็จะเหมือนกันนั่นแหละ ไปดูภาพดีกว่านะ ยาวหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะครับภาพมันยังไม่ มาแล้วครับ เอาไปดูดีกว่า แต่ว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีจริงๆเนี่ย ปกติมันต้องดีกว่านี้นะ ผมได้แชร์ hotspot มาหรือเปล่า อินเทอร์เน็ตผมเป็นยังไงเนาะ ได้อยู่ผม play ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ผมว่าผมใช้ bitrate สูงแน่ๆเลย ก็พอดูได้อยู่ใช่ไหมครับ วันนี้อินเทอร์เน็ตเป็นไรมันไม่ค่อยดีน่าจะเป็นเพราะว่าคนมาเยอะ ผมคงไม่เข้าไปครับ เพราะว่าก็ได้เห็นแต่ภาพผมให้ดูตรงนี้ว่ากรรมาธิการเมื่อ กรรมการคนนี้เคยเป็นผู้สื่อข่าวของ ITV เก่ามาก่อนนะ เป็นสสพรรคประชาชนอยู่ เอ๊ะทำไมภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมว่าโทรศัพท์ผมมันประมวลไม่ได้แล้วมันร้อน นะครับมันขึ้นมันว่าร้อน เดี๋ยวผมพาไปดูกรรมาธิการแรงงานก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดู กันใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมติดนะผมก็เลย งงกับเครื่องผมอ่ะเครื่องผมมัน ไปแล้วมั้งอ่ะ <laughs> จะกลับบ้านแล้วมั้งเครื่องผมอ่ะ เครื่องผมมันอยากจะกลับบ้านแล้วมั้ง
ที่ประเด็นของกรรมาธิการที่เราตั้ง แต่ที่จริงแล้วที่เรารู้กันอยู่ก็คือ MOU ผมเอาที่รู้เลยก็คือเขาละเมิด เข้ามา100 ครั้ง 600 กว่า เนี่ย คือเรามี MOU อยู่ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 2543 แต่ว่า เมื่อฝ่ายกัมพูชาเขาไม่ยึดกรอบการเจรจาในเรื่องของการหาเขตก็ไม่ได้หา ไอ้กู้ระเบิดก็ไม่ได้กู้มีแต่วางเพิ่ม และยังบุกรุกเข้ามาอย่างเงี้ยอันนี้คือ จุดอ่อนที่เราไปอะไรไปเจรจากัน แล้วก็ปล่อยให้เขาละเมิดมา อันนี้ก็ถือว่าจุดหนึ่งที่เขาไม่ปฏิบัติรักษาในกรอบเจรจา แต่ว่าในส่วนอื่นๆผมก็ไม่รู้นะว่า เราได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จากที่เราได้มี การ ไม่อยู่ในพื้นที่กระทรวงต่างประเทศ คือในฝ่ายของทางทหารเนี่ย เราได้เคยเข้าไป
มันก็มีการเจรจามันมีการประชุม RC ระหว่างหน่วยทหารกับหน่วยทหารทุกปีอยู่แล้วครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยเรื่องข้อขัดแย้ง แล้วก็แนวทางการ แก้ไข แล้วก็จะมีทาง
ท่านครับแล้วอย่างเงี้ย ทาง เราจะเอานำเรื่องเข้าสภาแล้วยกเลิกได้ไหมครับ MOU
ก็เนี่ยเป็นเรื่องของการเริ่มต้นที่ พวกเรายื่นญัตติเข้าไปแล้วก็จะหาวิธีการว่าเราจะยกเลิก ถ้ายกเลิกเนี่ยยกเลิกโดยวิธีไหน ถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยเราควรทำอย่างไร แล้วก็ สมมติว่าถ้าไปเขียนใหม่เนี่ยเราทำได้โดยกี่รูปแบบก็จะต้องเชิญเนี่ยเชิญมาดูพื้นที่มาเชิญ กรมสนธิสัญญาเชิญกระทรวงต่างประเทศเชิญกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เราก็จะมาหาข้อมูลว่าแนวทางข้อสรุปเนี่ย เรามีคงไว้ต่อไปมันจะดีกว่ากับการที่ไม่มีเลยหรือว่าปล่อยให้มันลืมกันไปให้มันคลุมเครือไปอย่างเนี้ยอะไรจะดีที่สุดอย่างเนี้ยก็ต้องหาข้อมูลแต่ว่าถ้าเรามีแล้วเนี่ย เขาไม่ปฏิบัติตามเขาละเมิดเข้ามาตั้ง600กว่าครั้งเนี่ย แล้วก็ ยังนำความไอ้สิทธิของเขาเนี่ยไปร้องประเทศที่3อีกในสัดส่วน1:200,000อย่างเนี้ยซึ่งเราก็ไม่ยึดถืออยู่แล้ว
น้อง
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันหาข้อสรุปจบยากเลย1:50,000กับ1:200,000เนี่ยมันหาข้อสรุปไม่ได้เลยเพราะมันต่างกันตั้ง3เท่าครึ่งกิโลกับ2กิโลเมตรเนี่ย มันไม่น้อยนะ ไอเนี่ย800กิโลเมตรเนี่ย74หลัก แล้วล้ำเข้าไปอย่างเนี้ยเราล้ำเข้าไป200เมตรเนี่ยยาวไม่รู้เป็น100กิโลเนี่ยพื้นที่มันก็เยอะมากนะ
เพราะเขมรเขาไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาจะต้องถือ1 ต่อ 200,000ตลอด
เขายืนยันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในการเจรจาเขาก็พอหยิบเรื่องนี้ก็ล้มเลิกทุกที
อื
เพราะฉะนั้นคนไปเจรจาก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
ม
แล้วในรัฐธรรมนูญเขมรเนี่ยก็ที่จริงแล้วเขาก็1:100,000เอง
อืมครับ
แต่ว่าพอเวลาเป็นผลประโยชน์ของเขาซึ่งตรงนี้เราต้องดูความอ่อนไหวเราต้องดู เรื่ององค์ประกอบหลายเรื่องที่มันใหญ่ๆนะในเรื่องของ ข้อตกลงในเดิมครับ แต่พอมีอย่างนี้เนี่ยฝ่ายทางทหารเนี่ยฝ่ายพี่เนี่ย เรามีอะไรที่หนักใจบ้างไหม
ตรงนี้ก็รอ การสั่งการจากผู้บัญชาคือว่าจะต้องปฏิบัติอะไรยังไงแล้วก็ในส่วนของทางจังหวัดก็มีแนวทางอยู่แล้วว่าเขาจะเริ่มดำเนินการยังไงก็ประสานกันแล้วก็เตรียมปฏิบัติตามที่ทางผู้บัญชาสั่งการ
เส้นทางอย่างนี้มีแรงงานเขาไหลเข้ามาข้าม
ไม่มี
เมื่อก่อนนะ ไม่มี
ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ มันเป็นชาวบ้าน
คือเดิมมันเป็นประวัติศาสตร์ก็คือเป็นศูนย์
ศูนย์อพยพเดิม
อพยพ เดิมตั้งแต่ปีพ.ศ.เท่าไหร่นะตอนที่
ประมาณปี2521
2521ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราใช้พื้นที่อพยพนี่เยอะไหมตอนนี้ หรือตลอดแนว
ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะครับ
ไม่มันอยู่แค่ตรง
ท่าน
นี้
จ้ะ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
นะแต่ว่าผมก็ให้ข้อมูลไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า
กองกำลังบุรพากำลังนำคณะ
ข้อมูลตรงนี้ตอนผมมาอยู่
ราชการเข้าไปนะครับ
มัน ไม่ได้เป็นศูนย์อพยพแล้ว
แต่ก่อนที่มีการจะมีปัญหากันเนี่ยตรงนี้ มีชาวกัมพูชาเขามาปลูกข้าวด้วยใช่ไหม
มันก็ มันมีหลายกรณีไม่ว่าบางทีสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นของเราเนี่ยจ้างเขามาทำในที่เรา แล้วก็บางทีเราก็ไปทำในที่เขาเนี่ยซึ่งแต่ละจุดเนี่ยมันแล้วแต่
ถนนก็ เจอธรรมชาติ
มันก็ข้ามกันไปข้ามมามันเหมือนแผ่นดินมันติดกันอ่ะ คนมันก็ข้ามกันไปข้ามกันมาเป็นปกติ
คือ ไทยกับกัมพูชาเดิมของประชาชนเนี่ย ก็สนิทสนมกันรู้จักกันเป็นญาติกัน
ครับ
ทางเดินไปตรงถนนสัก500
แต่งงานกัน
เมตรได้
แล้วก็
เจอ บ้านที่รื้อ
คิดค่าติดด้วยไหม
อยู่อ้อม
คืออันนี้เรามามองให้เห็นว่าปัญหาเนี่ย ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีมาช้านาน แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยกับพี่น้องกัมพูชาก็ ไปมาสู่กันนานแล้วนะครับ ก็ มีการอารุมอร่วยกันนะครับ ก็ทำหากินกัน แต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าเป็น ที่ดินของพี่น้องชาวไทยที่มีโฉนดแล้ว หรือมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์เนี่ยเราก็ต้องเอาคืนมาให้กับพี่น้องคนไทย นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนในเรื่องของทหาร แล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะครับ ในส่วนของจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอหรือปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ หลายหน่วยงานนะครับที่มาช่วยเฝ้าระวังกัน ก็ด้วยความเป็นห่วงว่าถ้า ทางรัฐบาลเนี่ยซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่การเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยต้องสรุปประเด็นปัญหานี้อย่างน้อย เพื่อที่ให้กำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ย ได้มีการอะไรอ่ะได้ไม่ต้องมาเฝ้าระวังกันอย่างนี้ให้มันมีความชัดเจนนะครับ ให้มันมีความชัดเจน แต่ถ้าอย่างนี้หลายที่ก็บอกว่ามันหนักกว่าโควิดอีกนะ